อีกท่านหนึ่งอยากให้อธิบายบอกว่าปฏิปทา หมดไม่เหลือ แห่งสักยะว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจว่าไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเราหน่อยครับ แสดงแบบละเอียดให้ฟังหน่อยครับสาธุครับโอ้โห อันนี้เราต้องปฏิบัติให้รู้เรื่องพอสมควรไม่ว่าอัตตาหรืออนัตตาหรือว่าจะเป็นสติปัฏฐานสี่ ถ้าเราดูสติปัฏฐานที่มีสัมปชัญญะมีสติสองอย่างจากหยาบไปสู่ละเอียดเห็นสัมปชัญญะที่ชัดในสัมปชัญญะเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ถ้าเราดูแบบเอานี้เป็นพระไตรลักษณ์เห็นแน่นเครียดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ดูใจเต้นแน่นเครียดลงแล้วจนกระทั่งเห็นความเกิดดับของจิตนะจากรูปที่ใจเต้นที่เป็นรูปแล้วก็เข้าไปสู่นามจนนามเกิดดับเกิดดับแล้วนามจากยาน้ำยาไปสู่นามละเอียด นะผ่านยาไปสู่ละเอียดมากเข้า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 จนมรรครวมตัวประหาร อย่างแรงๆสักครั้งหนึ่ง หลุดออกการ นะขาดออกจากการยึดมั่นถือมั่นในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแต่กิเลสมันยังมีอยู่ที่ใจ ขาดจากอุปทานขันธ์ทั้งห้ามันความจริงการละอุปทานขันธ์ทั้งห้ามันต้องเริ่มตั้งแต่วิปัสสนา ถ้าเราดูลมหายใจเนี่ยข้าพเจ้าแนะนำให้ดูความรู้สึกเพราะว่าความรู้สึกเนี่ยจะไปตัวเข้าไปรู้ชัดได้เร็วเห็นแน่นเครียดได้เร็ว ถ้าเราไปดูลมหายใจดูแบบประกอบเหตุจริงดูแบบสบายๆเวลาผลที่มันเกิดก็เกิดลมหายใจมันจะเกิดมาดึงสติเราอย่างสบายๆอันนี้ก็ ใช้เวลาหน่อย แต่ถ้าเราดู นะ ใช้สติ ดูความรู้สึกที่ลมกระทบปุ๊บเนี่ยมันเข้าไปถึงใจเต้นเนี่ยเราดูใจเต้นเพียงแต่เราตัดภาระภายนอกให้หมดเลยตาหูจมูกลิ้นกายใจภายนอกรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมารมณ์นี่ตัดออกไปก่อน นะแล้วจนกระทั่งดูความรู้สึกอย่างเดียวให้ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเป็นมีตนเป็นที่เกาะที่พึ่งก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยและมีธรรมก็คือมีสติให้ตรงสัมปชัญญะ ไปนะให้มีสัมปชัญญะ ในทุกอิริยาบถในฐานกายเวทนาจิตธรรม เมื่อมีสัมปชัญญะมากเข้ามาเข้าจนกระทั่งเข้าถึงนามธรรม จึงเป็นความเกิดดับของจิตวิบหนึ่งวิบหนึ่งวิบหนึ่งแล้วก็ดูให้ละเอียดไปเรื่อยๆจนมรรค จนกระทั่งสติสมาธิมันคู่ควร พอมันคู่ควรปุ๊บเนี่ยจิตใจมันจะตั้งใจตัดใจได้เองแหละว่า อย่างภาษิตที่ว่าพึงสละทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะพึงสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตพึงสละชีวิตเพื่อรักษาธรรมะ แล้วสละอวัยวะไอ้ระดับทรัพย์เนี่ยสมมติว่าเอารูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมารมณ์อายตนะภายนอกเนี่ยเปรียบเทียบกันเราสละออกไปก่อน เอาตาหูจมูกลิ้นกายใจมันที่เกาะเนี่ยก็เรียกว่ารักสละทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะรักษาตาหูจมูกลิ้นกายใจไว้ รูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมารมณ์เราสละออกไปก่อนอายตนะภายนอกสิ่งที่อยู่ภายนอกเราเอาอายตนะภายในก็นี้เรามาฝึกสติสมาธิให้มันทรงตัว จนอยู่ในอายตนะภายในเนี่ยก็เรียกให้เห็นกายเห็นเวทนาจิตธรรมเนี่ยให้อยู่ภายในเนี่ย และเราพึงสละ อวัยวะ นะมันเคยดูมากก็เลิกดูมันเสียหลับตาเสีย ตาลืมเป็นปกติใช่ไหมเราหลับตาเสียเนี่ยพึงสละ <laughs> นี่เป็นการเปรียบเทียบเฉยๆนะไม่ใช่ให้ไปควักตาออกเลยว่าอะไรเนี่ย พึงสละอวัยวะ ก็คือสละ รูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสอารมณ์ในส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยให้มัน คราวนี้วิธีการที่จะสละอันนี้ได้ต้องเจริญสติให้ตรงสัมปชัญญะเราอาศัยเมื่อมาสละทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะเมื่อเอาสติอยู่กับกาย ตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วเราก็เอาสติให้ตรงสัมปชัญญะพอมันอยู่แล้วนะอยู่จนได้อารมณ์สงบแล้ว เราก็ดูให้ละเอียดเข้าไปมันมีสัมปชัญญะเราดูสัมปชัญญะจนกระทั่งมันชัดเจน พึงสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต ลักษณะนั้น เพราะนั้นเนี่ยเมื่อเราดูเจริญสติให้ทำพึงสละชีวิต ก็คือสิ่งที่เราเข้าไปยึดในอัตตาตัวตนเนี่ยสิ่งเป็น รูปเสียงกลิ่นรสรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยซึ่งรูปนามเนี่ยที่เป็นกายเราใจเราเนี่ยสละออก เอาสติให้ตรงสัมปชัญญะจนกระทั่งแน่นเครียดโล่ง เป็นวิปัสสนาแล้วเราให้ดูเนี่ยดูสติสัมปชัญญะให้ชัดเจนต่อเนื่องไปเรื่อยๆในสัมปชัญญะชัดเจนไปเรื่อยๆจนกระทั่งมรรครวมตัวประหาร มันจะมีความรู้สึกว่าละได้เด็ดขาดก็คือตายนั่นเอง ความรู้สึกว่าตายแต่พอดีไอ้ธรรมะของเราที่ปฏิบัติมาเนี่ยมันชัดเจนชัดแจ้ง สติสัมปชัญญะของเราเนี่ยมันลึงรัดภายในละเอียดเห็นความเสียวความรู้สึกที่ชัดเจนในใจ บิบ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  ไม่ใช่ใจสั่นธรรมดาใจสั่นธรรมดาเนี่ยอำนาจสมาธิยังไม่พอ เราดูใจสั่นธรรมดาจนกระทั่งจิตใจของเราคล้ายๆอารมณ์ของเราเริ่มสงบแล้วกายอันนี้ชัดเจนแล้วกายของเราโปร่งเบามากๆปล่อยวางมากเข้าแต่มันยังยึดรูปนามอยู่รูปยึดอุปทานขันธ์ห้าส่วนละเอียดอยู่ เราก็ดู เกาะธรรมะเลยพึงสละ ชีวิตตอนนี้สละชีวิตออกเลยเกาะธรรมะ แบ่งจากการเกาะตารูปนามตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือรูปนามเนี่ย เบนไปที่สัมปชัญญะให้ชัดในสัมปชัญญะจนกระทั่ง มันโปร่งเบาข้างมากแล้วธรรมะที่ปรากฏเนี่ยนั้นชัดเจน คือความเกิดดับเกิดดับเกิดดับเหมือนฟองอากาศอยู่ภายในเนี่ยเว็บหนึ่งเว็บหนึ่งเว็บหนึ่งเนี่ยมันชัดเจนในกายของเราก็เบาแล้วมัน สามารถมันตัดสินใจได้เองสละชีวิตออกรักษาตัวความรู้สึกเอาไว้ปุ๊บ มันจะเกิดใหม่ในร่างเดิมขึ้นมาทันทีเลยเหมือนกับตายก่อนตาย นะอันนี้อุปนิสัยอะไรพวกอะไรต่อมีอะไรหยาบๆของเรากิเลสหยาบๆเนี่ยมันจิตใจเราจะเปลี่ยนไปถึงจะไม่หมดกิเลสยังมีราคะโทสะโมหะแต่มันมีความรู้สึกว่าอ๋อ อันนี้มันไม่ใช่กายเรามันจะรู้แล้วมันจะเปลี่ยนเนี่ยตอนแรกเราก็ยึดกายเราไม่ว่าหยาบไม่ว่าละเอียดว่าเป็นเรา ลักษณะนั้น พอมันละไอ้สิ่งเหล่านี้ได้เนี่ย นะมันจะเจอเขาเรียกเจอพระนิพพานเจอพระนิพพานเนี่ยเราจะเห็นกายสักแต่ว่ากาย ขึ้นมาทันทีเลย นะและเราดูประคองไปเรื่อยๆเห็นเวทนาสักแต่ว่าเวทนาจิตสักแต่ว่าจิตแม้กระทั่งจิตก็ไม่ยึด เราก็เจริญสติสัมยาให้ตรงเรื่อยๆมันก็จะไปขัดสีถ้าสมมติเราเป็นโสดาบันเรามันก็จะไปขัดสีขัดสีจนกระทั่งจิตของเราเริ่มสะอาดเป็นสกิทาคามรรครวมตัวประหารครั้งที่สองครั้งที่สามทำแบบเดียวกับก่อนที่ก็จะเข้าโสดาบันเนี่ย สรุปแล้วก็ลงมาที่เจริญศีลสมาธิปัญญาแล้วก็ใช้ สมาธิในการควบคุมไม่ให้มันเพ่นพ่านไม่ให้จิตเราเพ่นพ่านแล้วก็เอาพอสมควรแล้วก็พอเห็นใจเต้นเห็นความเกิดดับของจิตก็เห็นดูแน่นเครียดลงจนกระทั่งเห็นวิปัสสนาแล้ววิปัสสนาเนี่ยเราก็ดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งมันงวดเข้าจนกระทั่งมันเหือดแห้งจนกระทั่งมรรครวมตัวประหาร จนตายก่อนตาย เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะเห็นเนี่ยเมื่อเห็นสักแต่ว่ากายแล้วมันก็จะเห็นก็ตาก็สักแต่ว่าตา จมูกสักแต่ว่าจมูกนะว่าแล้วก็ความรู้สึกตัวตัวพอมันถ้าเราดูแบบสบายๆมันจะขึ้น นะคนที่เจริญวิปัสสนาล้วนเมื่อรูปกระทบตามันจะเกิดดับที่ตาวุบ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 เสียงกระทบหูเกิดดับที่หูวุบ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 นะสติมันมีตนมันที่เกาะที่พึ่งแล้วมีความรู้สึกมันที่เกาะที่พึ่งมันก็จะดูแค่นั้นนั่นแหละ มันเห็นเป็นสักแต่ว่าถ้าเราน้อมไปด้วยความรู้สึกมันก็จะละเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นเป็นว่าสักแต่ว่า ไม่รู้จะเข้าใจหรือเปล่านะเพราะว่ามันต้องอารมณ์สูงพอสมควรถึงจะเข้าใจและการเข้าใจไม่ใช่เข้าใจจากการฟัง นะเพราะมันเป็นเพียงแค่ว่าจินตามยปัญญาสุตตมยปัญญาถ้าเข้าใจจริงต้องเป็นภาวนามยปัญญาต้องเห็นเองเกิดการเปรียบเทียบด้วยสติของเราที่เห็นนี่แหละ สติของเราจะเข้าไประลึกรู้รู้เองไม่ต้องให้ใครมาบอก